สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาศึกษาพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกสักพิมพ์นะครับ วันนี้ผมได้นำพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกเนี่ย พิมพ์นิยมเศียรโตกลมหรือหน้าหนุ่มมาให้เพื่อนศึกษากัน ซึ่งผมได้เช่าเก็บไว้ประมาณห้าองค์นะครับมาให้เพื่อนศึกษาวันนี้นะครับ เป็นที่รู้กันว่าพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกเนี่ยสร้างจากโลหะเก่าซึ่งอยู่ใต้ฐานซุกชีนะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยพระพุทธรูปเก่าระฆังเก่า และพระเครื่องที่สร้างสมัยยุคของหลวงพ่อเงินด้วยนะครับ เช่น พิมพ์นิยม พิมพ์ขี้ตา พิมพ์จอบเล็กจอบใหญ่ที่ชำรุดเสียหาย มาใช้ในในการสร้างพระรุ่นนี้นะครับ ซึ่งพระโลหะทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ใต้ฐานซุกชีนะครับ มีพระพุทธรูปเก่าครับพระพุทธรูปเก่าที่สมัยยุคหลวงพ่อเงินระฆังเก่าที่ว่าแบบใช้การไม่ได้นะครับ ซึ่งเป็นเป็นระฆังเก่าสมัยโบราณนะครับ มาผสมสร้างพระรุ่นนี้นะครับ ในการพิจารณาพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกเนี่ย จุดหลักๆนะครับ เพื่อนๆต้องจดจำพิมพ์ให้แม่นนะครับ เพราะพิมพ์นี้มีความสำคัญมากนะครับ ชุดพิมพ์นิยมเศียรโตก็เป็นพระอีกพิมพ์หนึ่งนะครับ ที่มีความนิยมมากๆของพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกนะครับ ก็ประกอบไปด้วยสี่พิมพ์หลักๆด้วยกันนะครับหนึ่งเนี่ยพิมพ์นิยมเศียรโตบาทนะครับ สองเนี่ยพิมพ์นิยมเศียรโตหน้านิยมนะครับ สามพิมพ์นิยมเศียรโตกลมหรือหน้าหนุ่มนะครับ และสี่พิมพ์นิยมเศียรโตต้อนะครับ ซึ่งลักษณะพิมพ์เนี่ยผมว่าหุ่นต้นแบบหรือว่าหุ่นต้นแบบน่าจะมาจากพิมพ์เดียวกันนะครับ แต่เนื่องจาก ในการหล่อหุ่นเทียนเนี่ยเขาต้องเอาหุ่นต้นแบบมาถอดพิมพ์ ได้หลายๆเบ้าประกบด้วยกันนะครับ ซึ่งที่แยกที่แยกส่วนใหญ่ น่าจะมีเกินเกินหกหรือเจ็ดเบ้าประกบนะครับ แต่ว่าสามารถแยกตามลักษณะแบบ ความเหมือนนะแบ่งออกได้สี่พิมพ์ด้วยกันนะครับ ตามที่ข้างต้นที่ว่ามานะครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับ เรามาชมพระกันเลยนะครับ นี่นะครับพระได้มาเนี่ยสภาพสวยเดิมๆนะครับ เห็นไหมครับ พระองค์นี้เป็นพระสภาพเก็บนะครับ ผ่านการใช้มาบ้าง แต่ว่าก็ใช้น้อยนะครับ เป็นพระที่ดูสวยงามและพิจารณาง่ายจริง เส้นสายถอดติดได้คมชัดพอสมควรนะครับ เมื่อเพื่อนพิจารณาแล้วว่าเป็นพระแท้นะครับ เรามาดูลักษณะพิมพ์กันเลยนะครับ เริ่มจากลูกตาเห็นไหมครับลูกตาโปนเห็นไหมครับจมูกรอบตูปากยิ้มแล้วก็คางแหลม คางนี่ส่วนใหญ่ก็จะมีความคมมากนะครับ ความคมนี้เกิดจากแต่งการแต่งด้วยไม้เสนียดนะครับ ริ้วจีวรด้านนี้สี่เส้นนะ และทุกเส้นไปทุกเส้นเนี่ยจะ ชนสังกติเส้นใหญ่นะครับ เห็นไหมครับริ้วจีวรด้านนี้ห้าเส้นนะครับ ลักษณะ พิมพ์นิยมเศียรโตหน้าหนุ่มเนี่ยหรือหน้ากลมเนี่ยส่วนใหญ่มือเนี่ย ก็จะเป็นมือรองแบบติดไม่ค่อยชัดนะครับ แต่เป็นมือรองเหมือนกัน ลักษณะการแต่งด้วยไม้เสนียดเห็นไหมครับ แต่งมาได้คมๆเลยนะครับ เมื่อเราพลิกมาดูขอบข้างเห็นไหมครับ เราก็จะเห็นรอยประกบหุ่นเทียนนะครับ และก็รอยแต่งไม้เสนียดตามจุดหักต่างๆนะครับ ซึ่งทำให้พระองค์นี้พิจารณาง่ายนะครับ รอยแต่งไม้เสนียดถ้าเพื่อนดูให้ดีนะครับ ก็จะมีคราบขี้เบ้าติด อยู่เต็มเลยไหมครับ แต่ก็ยังมีความคมถ้าเราใช้กล้องส่องดูนะครับ ผมจะใช้กล้องส่องให้เพื่อนๆดูนะครับ โอเคแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวผมใช้กล้องให้ส่องดู เห็นไหมครับ ลักษณะการแต่งไม้เสน่ห์ไหมครับ แต่งมาคมเลยและรอยแต่งไม้เสน่ห์ก็จะเห็นคราบขี้เถ้าติดอยู่เต็มเห็นไหมครับ ถือว่าเป็นพระองค์ที่ได้มาสภาพสวยเดิมนะครับ องค์นี้ เห็นไหมครับ ริ้วจีวรสามเส้นเนี้ยที่ยืนยันว่าเป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกนะครับ เห็นไหมครับ เรียงกันเห็นไหม แล้วก็เรียงแบบเสมอนะครับ ไม่ไม่ได้รวบปลาย ถ้ารวบปลายเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพิมพ์นิยมเศียรโตบาทนะครับ แต่ว่าถึงรวบปลายเนี่ยเราพลิกดูด้านข้างนะครับ ถ้าด้านข้างหลังแอนอย่างเงี้ย ก็จะเป็นได้พิมพ์เดียวก็คือพิมพ์นิยมเศียรโตกลมหรือหน้าหนุ่มนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยครับเราแต่งไม้เสนียดนะครับ แต่งมาได้คมๆเลยนะครับ เนี่ยครับรอยประกบหุ่นเทียนนะครับ แล้วก็รอยแต่งไม้เสนียดเห็นไหมคมมากๆเลย แต่งตามจุดหักต่างๆนะครับ ใต้ฐานพระองค์นี้ถือว่าพิจารณาง่ายมากนะครับ เห็นไหมเมื่อเพื่อนพลิกหาแสงเพื่อนเพื่อนก็จะเห็นรอยประกบรอยตัดช่อนะครับ นี่คือรอยตัดช่อ แล้วก็ลักษณะการแต่ง ตะไบพระองค์นี้ถือว่าละเอียดจริงๆครับ นี่คือรอยตำหนิจากหุ่นเทียนนะครับ ผมจะขยายให้ดูอีกรอบหนึ่ง รอยตำหนิจากหุ่นเทียนเห็นไหมครับ ท่านเพื่อนดูนี้ก็จะเห็นคราบขี้เถ้าเห็นไหมครับ ติดอยู่เต็มเลย เป็นพระองค์นะครับที่พิจารณาง่ายจริงๆนะครับ พระองค์นี้เนี่ยเมื่อเรามององค์เดียวเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราอาจจะแยกพิมพ์ได้ยากนะครับ ทีนี้ผมจะ เทียบเคียงกับพิมพ์นิยมเศียรโตบาทนะครับให้เพื่อนๆดู องค์นี้พิมพ์นิยมเศียรโตบาทนะครับ เห็นไหมครับ จะลักษณะเหมือนกับเหมือนกันเลย แต่เมื่อเราพลิกด้านข้างด้านหลังดูนะเราพลิกด้านหลังดู เห็นไหมครับริ้วจีวรเนี่ยถ้าเราดูตรงนี้นะครับ ถ้าเราดูบริเวณนี้ ริ้วจีวรพิมพ์นิยมเศียรบาเศียรโตบาทจะรวบปลายครับ ส่วน หน้านิยมไม่รวบปลายนะครับ แล้วก็ลักษณะ หลังของท่านนะครับ หลังองค์พระนะครับ ถ้าเราดูลักษณะนี้ ดูนะครับ หลังลักษณะเศียรโตบาทเนี่ย หลังจะดูกองๆนะครับ ส่วนโอ้ยโทษครับ ส่วนเศียรโตหน้านิยมเนี่ยเศียรโตหน้ากลมหรือหน้าหนุ่มเนี่ย หลังท่านจะแอนนิดเห็นไหมครับ จะลักษณะแอนนิดนึงนะครับ เห็นนิดนึง ลองเทียบดูนะครับ เห็นไหมครับ มองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ แต่ผมพยายามให้ดู เห็นไหมครับ ลักษณะของท่านเห็นไหม ศีรษะของท่านจะแอนนะแต่ว่าเศียรโตบาทเนี่ยหลังท่านจะดูกองๆนะครับ โอเคนะครับ นี่คือวิธีพิจารณา พิมพ์นิยมเศียรโตบาทและก็เศียรโตกลมแยกออกจากกันนะครับ ทีนี้ถ้าเรามาเทียบเคียงกับพิมพ์นิยมเศียรโตต้อนะครับ อ่าเนี่ยครับ นี่คือพิมพ์นิยมเศียรโตต้อเห็นไหมครับ ลักษณะพิมพ์นิยมเศียรโตต้อเนี่ย ลักษณะหุ่นจะล่ำกว่าพิมพ์นิยมเศียรโตกลมนิดนึงครับ แต่เมื่อเอียงด้านหลังเนี่ย จะแอนเหมือนกันนะฮะจะแอนเหมือนกัน ลักษณะด้านหลังนี่เหมือนกันเลยเห็นไหมครับ แต่ว่าเรามาดูได้ตรงนี้ครับ ริ้วจีวรเห็นไหมครับริ้วจีวรด้านหน้าครับของเศียรโตหน้าหนุ่มเนี่ยริ้วจีวรด้านหน้าบริเวณนี้ครับ ริ้วจีวรด้านหน้าเนี่ยปลายเนี่ยจะทรงจนสังกติเส้นใหญ่ทุกเส้นเลยทั้งสี่เส้นเลย ส่วนเศียรโตต้อยไหมครับ บริเวณที่เส้นที่สองเนี่ยจะไม่ชนสังกติเส้นใหญ่นะสองไอสองเส้นที่จะรวบหัวติดกันนะครับแล้วก็ไม่ชนสังกติเส้นใหญ่โดยเฉพาะเส้นที่สองครับ แต่ปลายข้างจะวิ่งชนแขนแทนนะครับ จะต่างกันตรงนี้นิดเดียวครับแล้วก็หุ่นพระส่วนใหญ่พิมพ์นิยมเศียรโตต้อเนี่ยหุ่นจะล่ำใหญ่นะครับ ซึ่งเป็นจุดพิจารณาจุดหนึ่งในการพิจารณาพระรูปหล่อหลวงเงินปืนแตก เพื่อแยกพิมพ์ได้ชัดเจนนะครับ พระองค์นี้ถือว่าได้มาสวยมากๆนะครับทีนี้ผมจะให้เพื่อนจะส่องกล้องให้เพื่อนดูผิวพระนะครับ พระองค์นี้ถือว่าได้มาเนี่ยสภาพสวยเดิมๆนะครับเห็นไหมครับ มีคราบขี้ตะกันติดเต็มองค์มีคราบขี้เบ้าเกาะตามซอกส่วนลึก เป็นพระอีกองค์นึงครับที่พิจารณาง่ายจริงเห็นไหมครับ รอยแต่งไม้เสน่ห์ถือว่าดูง่ายมากๆนะครับ เห็นไหมครับริ้วจีวรด้านหลังนะครับลักษณะแบบ แบบไม่เหมือนกับพิมพ์นิยมเศียรโตบาทนะครับหรือเศียรโตหน้านิยมนะไม่เหมือนกัน แต่พิมพ์ด้านหลังจะเหมือนพิมพ์นิยมเศียรโตต้อ แต่ก็ยังมีวิธีการแยกพิมพ์ตามที่ผมบอกเพื่อนๆไปนะครับ ดูลักษณะการแต่งไม้เสนียดใต้ฐานนะครับแต่งมาได้คมๆจริงนะครับ แล้วก็รอยตะไบเพลานี้ถือว่าดูง่ายจริงแล้วก็รอยตำหนิจากหุ่นเทียนก็สามารถเห็นคราบขี้เถ้าติดอยู่เต็มนะครับ โอเคนะครับถ้าเพื่อนๆชอบพระองค์นี้ผมก็ยินดีแบ่งให้ตามราคาที่แจ้งไปนะครับองค์ที่สองกันเมื่อเพื่อนได้พระแล้วก็ลองลักษณะพิจารณาที่หุ่นเทียนก่อนนะครับ พระองค์นี้ถือว่าได้มาเนี่ยสภาพสวยเดิมๆนะครับเป็นพระสภาพเก็บเหมือนกันนะครับ แล้วก็ริ้วเจียวด้านหลังนะครับเป็นลักษณะไม่รวบนะครับเห็นไหม พระองค์นี้ถอดหุ่นเทียนไม่ได้ยืดมากนะครับยืดไปนิดนึงแต่ก็เป็นพระที่พิจารณาง่ายโดยเฉพาะหน้าพระเห็นไหมครับหน้าพระเนี่ย ก็จะกลม เขาเรียกพิมพ์นิยมเศียรโตหน้าหนุ่มนะครับหรือหน้ากลมนะครับก็จะกลมแล้วก็ริ้วจีวรด้านหลังเนี่ย จะไม่รวบปลายนะครับแล้วก็หลังท่านจะไม่กองเนี่ยจะแอนนิดนึงเนี่ยครับ พิมพ์นิยมเศียรโต กลมนะครับแล้วก็มาดูริ้วจีวรนะครับปลายจะวิ่งชนสังกติเส้นใหญ่ทั้งทุกเส้นเลยเห็นไหมครับ ถ้ากรณีสองเส้นเนี้ยเส้นเนี้ยชนเนี้ย เส้นที่สองชนแรกแล้วก็ปลายเส้นแรกชนเนี่ยครับอันนี้จะเป็นศิลป์พิมพ์นิยมเศียรโตต้อนะครับแต่ส่วนใหญ่พิมพ์นิยมเศียรโตกลมเนี่ย พระเนี่ยหุ่นจะชะลูดทุกองค์ จะใกล้เคียงกับพิมพ์นิยมเศียรโตหน้านิยมนะครับแต่วันนี้ผมไม่มีพระรูปหล่อหลวงเงินปืนแตกพิมพ์นิยมเศียรโตหน้านิยมนะครับเพราะว่าพระถูกปิดไปหมดแล้วครับ วันนี้ผมไม่มีจริงมีตอนนี้ที่มีในมือนะก็คือมีพิมพ์นิยมเศียรโตบาทพิมพ์นิยมเศียรโตกลมหรือหน้าหนุ่มนะครับแล้วก็พิมพ์นิยมเศียรโตต้อที่มีตอนนี้นะ แต่ก็จะจะพยายามเช่าพระที่ดูง่ายๆมาให้เพื่อนดูกันนะครับ เห็นไหมครับพระองค์นี้ถือว่าได้มาเนี่ยสภาพสวยเดิมนะครับ พระถือว่าถอดติดมากๆถอดติดคมชัดมากนะครับพระองค์นี้ถือว่าเป็นพระที่พิจารณาง่ายจริงๆนะครับ เห็นไหมใต้ใต้ฐานถือว่าแต่งมาได้ค่อนข้างจะละเอียดมากๆเลยนะใต้ฐาน ถือว่าดูง่ายจริงเห็นไหมครับ พระดูง่ายมากเลย ทีนี้เรามาพิจารณาที่พิมพ์นะลักษณะเห็นไหมตาโปนจมูกรวบโด่งปากยิ้มแล้วก็คางแหลม คางนี่มีความคมมากเนื่องจากแต่งด้วยไม้เสนียดนะ ริจวรนั้นนี่สี่เส้นนะเส้นที่สี่ไม่ค่อยติดนะครับแล้วก็ปลายจนสังกติเส้นใหญ่หมดเลย ริจวรนั้นนี่ห้าเส้นนะครับ ลักษณะมือเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นมือตรงนะครับแต่ก็จะเห็นเป็นมือรองนิดๆอย่างส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นลักษณะพิเศษของพระพิมพ์นี้นะครับ ลักษณะการแต่งไม้เสนียดใต้ฐานนะครับ ถือว่าแต่งมาได้คมมากๆเลยนะครับเนี่ยครับรอยประกบหุ่นเทียนนะครับ แล้วก็รอยแต่งไม้เสนียดเนี่ยตามจุดหักต่างๆ ถือว่าแต่งมาได้ละเอียดจริงสำหรับพระองค์นี้นะครับ ริ้วจีวรสามเส้นเนี่ยที่ยืนยันว่าเป็นพระรูปหล่อหลวงเงินตืนแตกนะครับ แล้วก็โลหะผิวของท่านนะครับจะไม่ราบเรียบเสมอกันมีวันณะอ่อนแก่นะ ทีนี้ผมจะมาขยายเพื่อนดูนะวันณะอ่อนแก่ เห็นไหมครับ ก็คือลักษณะส่วนที่โดนสัมผัสเนี่ยก็จะมีความสว่าง ส่วนไม่โดนสัมผัสเนี่ยก็จะเป็นลักษณะผิวเดิมๆนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยครับลักษณะโลหะเก่านะครับที่พิจารณาง่ายนะครับ เป็นไปได้ยากนะครับพระที่หล่อรุ่นนี้จะผิวเดียวกันตลอดทั้งองค์เนี่ยผมว่าน้อยมากนะครับ โดยเฉพาะความเรียบของผิวนะครับต้องมีตำหนิจากหุ่นเทียนบ้างนะครับอาจจะเป็น รอยยุบอะไรพวกนี้ต้องมีตำหนิบ้างนะครับและก็ตำหนิแต่ละองค์นี้จะไม่เหมือนกันนะครับในการพิจารณาพระองค์นี้นะครับ โดยเฉพาะเนื้อเกินต้องมีกับทุกองค์นะเพราะว่าเป็นพระที่สร้างจากโลหะเก่าเห็นไหมครับ พระองค์นี้ถือว่าดูง่ายจริงนะผิวถ้าไม่เรียบไม่ราบเรียบเสมอกันนะเห็นไหมครับมีวันณะอ่อนแก่ถือว่าเป็นพระที่ดูง่ายจริงนะครับ โอเคนะครับ เมื่อเราพิจารณาดูนะครับเห็นไหมนี่อีกข้างหนึ่งก็คือรอยประกบหุ่นเทียนนะครับแล้วก็รอยแต่งไม้เสนียดคมๆเลยเห็นไหมครับ ถือว่าเป็นพระที่ดูง่ายนะครับ มาดูใต้ฐานนะใต้ฐานเนี่ยถือว่าแต่งมาได้ละเอียดจริงๆ ถ้าเพื่อนพลิกหาแสงนะเพื่อนๆก็จะเห็นรอยตัดช่อแบบลางๆนะครับนี่ครับรอยตัดช่อ องค์นี้รอยตัดช่อใหญ่มากเลยนะครับ ทีนี้ผมก็จะขยายดู ตาม ด้วยกล้องนะครับให้เพื่อนๆดูโลหะเก่านะครับ พระองค์นี้ก็เป็นพระอีกองค์นะครับที่พิจารณาง่ายไหมโลหะเห็นไหม มีความซึ้งเก่าจัดมากๆเห็นไหม มีคราบขี้เถ้าตายติดตามซอกส่วนลึกแล้วก็มีสนิมขึ้นบนคราบขี้เถ้าอีกครั้งหนึ่ง ท้ายพระองค์นี้พิจารณาง่ายมากๆเลยนะครับเห็นไหมครับดูง่ายจริงๆนะครับ โอเครอยแต่งไม้เส้นนะถือว่าแต่งมาได้คมๆเลยเห็นไหมครับ หรือเจวรด้านหลังนะครับถือว่าดูง่ายมาก เนี่ยครับโลหะเก่าของพระรูปหล่อหลวงเงินปืนแตกเนี่ย มีเสน่ห์จุดนี้ครับ คือพิมพ์พระเนี่ยสร้างมาได้สวยแล้วนะครับ แล้วก็โลหะเก่าเนี่ยเป็นโลหะสมัยยุคหลวงพ่อเงินด้วยนะครับผมว่าเป็นพระอีกรุ่นหนึ่งซึ่งน่าใช้ติดตัวมากๆนะส่วนตัวผมผมชอบใช้ติดตัวนะพระรุ่นนี้ รู้สึกดีจริงๆนะมีสิ่งดีๆเข้ามานะครับ เห็นไหมครับใต้ฐานนะครับถือว่าดูง่ายมากและก็รอยตำหนิจากหุ่นเทียนก็สามารถเห็นคราบขี้เถ้าติดอยู่เต็มเลยนะครับ พระองค์นี้ก็เป็นพระอีกองค์หนึ่งที่ฐานเนี่ยแต่งค่อนข้างจะละเอียดมากๆนะครับ และก็เป็นพระที่ ถอดหุ่นเทียนมาได้สมส่วนมากๆถึงจะถอดยืดไปแต่ก็ถือว่าสมส่วนนะครับในสายตาผมเป็นพระสวยอีกองค์หนึ่ง ที่สำคัญพระองค์นี้เป็นพระสภาพเก็บนะครับไม่ใช่พระสภาพใช้นะครับ ผิวนี่ถือว่ายังเดิมๆมากๆเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบพระองค์นี้นะครับผมก็ยินดีแบ่งให้ตามราคาที่แจ้งไปนะครับ องค์นี้เป็นองค์ที่สามครับองค์นี้ก็เป็นพระสภาพเก็บเหมือนกันนะครับแต่องค์นี้ถอดหุ่นเทียนมาได้ถือว่าคมชัดพอสมควร พระองค์นี้เริ่มแรกเนี่ยผมคิดว่าเป็นพิมพ์นิยมเศียรโตต้อนะครับ แต่พอเราเทียบกับพิมพ์นิยมเศียรโตต้อจริงๆนะเพราะว่าทำไมถึงคิดว่าเป็นพิมพ์นิยมเศียรโตต้อ เพื่อนๆดูริ้วจีวรนี้ครับมันมันก้ำกึ่งมากๆเลยนะครับริ้วจีวรที่เส้นสองเนี่ยครับ มันไม่ชนนะครับมันวิ่งมาชนนี้เหมือนกันแต่ว่าลักษณะแบบปลายมันรีบมากครับผมคิดว่าทีแรกคิดว่าพิมพ์พิมพ์นิยมเศียรโตต้อนะครับ แต่ถ้าเราเราเรามีพิมพ์นิยมเศียรโตต้อเรามาเทียบดู เห็นไหมครับลักษณะพิมพ์นิยมเศียรโตต้อจะใหญ่หุ่นเนี่ยจะล่ำใหญ่กว่ามากและก็เส้นสายจะมีความใหญ่กว่าเห็นไหมครับ ตกลงพระองค์นี้ก็คือพิมพ์นิยมเศียรโตกลมหรือหน้าหนุ่มนะครับพระองค์นี้ แต่พระนี่น่าจะถอดมาค่อนข้างจะยืดนิดนึงครับ แต่ก็เป็นพระที่พิจารณาง่ายองค์นะครับ เริ่มแรกเนี่ยเพื่อนๆก็พิจารณาที่หุ่นเทียนก่อน พระองค์นี้ถือว่าถอดหุ่นเทียนมาได้คมชัดพอสมควรนะครับ แล้วก็พิมพ์พระเนี่ยถือว่าดูง่ายมากๆครับเห็นไหมครับ ถือว่าดูง่ายอีกองค์นะพระองค์นี้ เมื่อเราพลิกดูใต้ฐานนะครับใต้ฐานนี่ถือว่าดูง่ายจริงมีรอยตำหนิจากหุ่นเทียนด้วยนะครับ เพื่อนๆก็สามารถเห็นคราบพิยอติดอยู่เต็มแล้ว เมื่อเพื่อนๆพิจารณาพระองค์นี้เป็นพระแท้นะครับทีนี้เราก็มาดูลักษณะพิมพ์พระกันนะครับ เห็นไหมครับ เริ่มจากลูกตามาลูกตาเนี่ย ลูกตาโปนใช่ไหมครับจมูกโลกโด่งปากยิ้มแล้วก็คางแหลมคางนี่มีความคมมาก ความคมเนื่องจากการแต่งด้วยไม้เสนียดนะครับ ริ้วจีวรด้านนี้สี่เส้นนะครับ เนี่ยครับเกิดจะเป็นเศียรโตต้อไปเพราะว่าเส้นนี้ทีแรกผมก็เป็นพิมพ์นิยมเศียรโตต้อนะครับแต่จริงๆก็คือพิมพ์นิยมเศียรโตหน้าหนุ่มนะครับตรงนี้ ลักษณะมือเนี่ยจะเป็นมือตรงนะครับอาจจะเป็นเป็นลักษณะมือรองนิดๆเนี่ยครับเป็นลักษณะพิเศษของพิมพ์นิยมเศียรโตหน้าหนุ่มหรือหน้ากลมนะครับ ลักษณะการแต่งไม้เสนียดใต้ฐานถือว่าแต่งมาได้คมๆเลยเห็นไหมครับ เมื่อเราพลิกดูด้านข้างเราก็จะเห็นรอยประกบหุ่นเทียนนะครับนี่เรารอยประกบหุ่นเทียน แล้วก็ลักษณะการแต่งด้วยไม้เสนียดด้านข้างนะ ถือว่าแต่งมาได้ค่อนข้างจะละเอียดจริงนะครับนี่ครับรอยแต่งไม้เสนียดนะ แต่งมาคมมากๆเลยริ้วจีวรสามเส้นนี้ที่ยืนยันว่าเป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกนะครับ เห็นไหมครับ ด้านหลังเนี่ยถือว่าได้มาเดิมๆจริงนะครับ แต่ถ้าเพื่อนดูผิวนะผิวของท่านเนี่ยจะไม่ราบเรียบเสมอกันมีวรรณะอ่อนแก่นะครับ เดี๋ยวจะขยายให้เดินดูนะครับวรรณะอ่อนแก่ ก็จะพยายามให้เพื่อนดูดูได้นะครับเห็นไหมวรรณะผิวของท่านไม่ราบเรียบเสมอกัน มีวรรณะอ่อนแก่ไหม ส่วนที่โดนสัมผัสเนี่ยก็จะสว่างส่วนที่ไม่โดนสัมผัสก็จะมีลักษณะ เดิมๆนะครับ เห็นไหมครับมีเนื้อเกินเต็มไปหมดเลยยิ่งทำให้พระองค์นี้พิจารณาง่ายนะครับ ดูง่ายจริงพระองค์นี้ครับ ทีนี้มาดูด้านข้างนะครับเห็นไหมอีกด้านข้างหนึ่งนะ เนี่ยครับรอยประกบหุ่นเทียนนะครับลักษณะการแต่งไม้เสนียดนะครับแต่งตามจุดหักต่างๆเขาแต่งที่หุ่นเทียนนะครับเมื่อเราแต่งแล้วเขาจะไปพอกดินในเพราะฉะนั้นเนี่ย รอยแต่งไม้เสนียดถึงถึงจะมีความคมนะครับพอพอกในก็หลังจากแกะไปออกจากเบ้าประกบ หลังจากหล่อเสร็จเนี่ยมามาเคาะดินออกเนี่ย ก็ยังมีลงเหลือตามซอกเห็นไหมถึงจะดูว่าลักษณะแต่งหุ่นเทียนคมแต่ก็ยังมีคราบขี้เบ้าครับ จุดนี้เป็นจุดหลักในการพิจารณานะครับซึ่งต้องเป็นลักษณะแบบนี้เกือบทุกองค์ครับทุกองค์เลยนะต้องเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ คือต้องมีคราบขี้เบ้าขี้ตะกันนะครับ แล้วก็วันหน้าผิวท่านเนี่ยก็ไม่ราบเรียบเสมอกันนะครับ ถือว่าเป็นโลหะเก่าดูง่ายครับ เห็นไหมครับ ใต้ฐานพระองค์นี้เห็นไหมถือว่าดูง่ายจริงนะครับเห็นไหมครับ ลักษณะการแต่งตะไบแต่งมาได้ค่อนข้างจะละเอียดมากๆพระองค์นี้แต่งได้ละเอียดจริงนะครับ โอเคนะครับเมื่อเพื่อนพิจารณาแล้วว่าพระองค์นี้เป็นพระแท้ใช่ไหมครับ ทีนี้เรามาดูโลหะด้วยกล้องกันนะครับ ขยายมากไปนิดนึงครับเดี๋ยวผมย่อนิดนึงครับ พอขยายมากเนี่ยมันมันมันจะทำให้เบลอนะครับภาพจะเบลอ เห็นไหมครับ ลักษณะผิวโลหะเนี่ยครับเนี่ยวันณะผิวไม่ราบเรียบเสมอกันมีวันณะอ่อนแข็งแล้วก็พิมพ์นี้มีความคมชัดมากๆนะครับเห็นไหมครับรอยแต่งไม้เสนียดคมๆเลย แล้วก็จะมีคราบขี้กันคราบขี้เบ้าเกาะติดเต็มตามซอกเห็นไหมครับ ถือว่าเป็นพระอีกองค์ที่พิจารณาง่ายนะครับรอยแต่งไม้เสนียดเห็นไหม ที่ข้างหูของท่านเนี่ยแต่งมาได้แบบคมๆมากๆเลยนะ เนี่ยครับรอยแต่งไม้เสนียดที่สถานแต่งรอบเลยนะครับ แล้วก็เห็นเนื้อเกินด้วยไหมครับ เนื้อเกินเต็มไปหมดเลย นี่จีวรสามเส้นเนี่ยที่ยืนยันว่าเป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตก องค์นี้คือพิมพ์นิยมเศียรโตกลมนะครับหรือหน้านุ่มนะครับ ใต้ฐานนะครับ เห็นไหมครับใต้ฐานนี่ถือว่าดูง่ายมากนะครับ เห็นไหมครับรอยตัดช่อเห็นไหมครับเห็นลางๆเลยเห็นไหมครับ โอเคนะครับ พระองค์นี้ถือว่าได้มาสวยเดิมนะครับ แล้วก็พระเนี่ยถือว่ามีความล่ำมากๆสำหรับพิมพ์นิยมเศียรโตกลมนะครับ หรือหน้าหนุ่มองค์นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบและอยากแบ่งปัน ผมก็ยินดีแบ่งให้ตามราคาที่แจ้งไปนะครับ นี่คือองค์ที่สี่นะครับ ในการพิจารณาพระเนี่ยเพื่อนๆต้องจดจำหุ่นเทียนให้แม่นหรือพิมพ์พระให้แม่นนะครับ ลักษณะพิมพ์เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เพื่อนๆพลิกดูนะครับ เห็นไหมครับ พระองค์นี้ถือว่าได้มาเนี่ยสภาพพิมพ์เนี่ยถือว่าถอดคมชัดมากๆนะครับ เป็นพระที่เป็นพระสภาพเก็บเหมือนกันนะครับองค์นี้ ผ่านการใช้มาก็สภาพใช้กันมาน้อยนะครับ ยังเป็นพระผิวเดิมเนี่ยถือว่าดูง่ายจริงๆนะครับ โดยเฉพาะใต้ฐานองค์นี้ถือว่าเป็นหลุมใหญ่เลยนะครับ ที่เป็นหลุมเนี่ยเกิดจากตอนที่เขาถอดหุ่นเทียนมาใช่ไหมครับเขาจะใช้ไม้ไผ่เนี่ยซึ่งเป็นลักษณะกลมจิ้ม แล้วก็ใช้หมุนแต่งพระนะครับพอเราถอดเนี่ยก็ไปพอกดินในใช่ไหมติดช่อเนี่ยครับ บางทีช่อก็อาจจะติดตรงนี้บอดี ก็เลยดินดินเบ้าไม่ได้เข้าไปถูกไหมครับ พอหลอมมาตรงนี้ก็เลยเป็นรูนะครับ โอเคนะครับพระองค์นี้ถือว่าพิมพ์พระเนี่ยถือว่าถูกต้องนะครับ แล้วก็เป็นพระที่พิจารณาง่ายนะครับ ทีนี้เรามาดูลักษณะพิมพ์นะ เห็นไหมครับ ลักษณะคือหนึ่งเนี่ยตาโปนจมูกรูปโด่งปากยิ้มแล้วก็คางแหลมคางมีความคมมาก ความคมเกิดจากการแต่งด้วยไม้เสนียดนะครับ เห็นไหมครับริ้วจีวรนั้นนี่สี่เส้นเห็นไหมครับ เห็นไหมครับสี่เส้น แล้วก็มือลักษณะเป็นมือตรงนะ แต่ก็ยังเห็นเป็นมือรองนิดๆครับ คือมันก้ำกึ่งนะพิมพ์นิยมเศียรโต กลมเนี่ยหน้าหนุ่มเนี่ยมือจะเป็นลักษณะแบบนี้เกือบทุกองค์นะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็รอยแต่งไม้เสนียดเนี่ยแต่งมาคมๆเลยใต้ฐานถือว่าเป็นพระที่ดูง่ายมากนะครับ นี่คือรอยประกบหุ่นเทียนนะครับ แล้วก็ลักษณะการแต่งไม้เสนียดก็จะลูดจากข้างบนลงมาข้างล่างนะเป็นแผ่นลงมาเลยนะครับ ซึ่งซึ่งบางคนเนี่ยเขาแค่แต่งนิดๆหน่อยๆบางคนก็ลูดแบบกินเนื้อมาด้วยครับ ก็คือจะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับรอยแต่งตามจุดหักต่างๆ ก็ถือว่ายัง ดูง่ายนะครับ ทีนี้ตามจุดหักต่างๆ ถึง ตอนที่เขาแต่งหุ่นเทียนเนี่ยก็จะต้องมีคราบขี้เบ้าติดอยู่นะครับ ถึงมีความคมไงก็ต้องมีคราบขี้เบ้าเห็นไหมครับ เห็นไหมครับเนี่ยครับคือคราบขี้เบ้า จุดนี้เป็นจุดพิจารณาจุดตายจุดหนึ่งในการพิจารณาพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกเห็นไหมครับ เห็นไหมครับคราบขี้เบ้าติดเต็มเลยไหมครับ แล้วก็มีความคมเห็นไหมเราแต่งด้วยไม้เสนียดเรามีความคม แต่ก็ยังมีคราบขี้เบ้าผุปนอีกครั้งหนึ่ง ถือว่าเป็นพระองค์ที่พิจารณาง่ายมากๆเลยครับ มาดูดูด้านหลังกันเห็นไหมครับ ริ้วจีวรด้านหลังสามเส้นที่ยืนยันว่าเป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตก พระองค์นี้ด้านหลังถือว่าถอดติดถอดติดชัดพอสมควรนะครับ แล้วก็เห็นไหมครับเนื้อเกินนะเป็นเม็ดๆเต็มไปหมดเลยเนี่ยครับทำให้พระองค์นี้พิจารณาง่าย ลักษณะการแต่งไม้เสนียดที่ใต้ฐานเห็นไหมครับ ถือว่าแต่งมาได้คมๆเลยนะครับเห็นไหมรอยประกบด้านข้างด้านข้างหนึ่ง นี่คือรอยประกบหุ่นเทียน แล้วก็รอยลักษณะรอยแต่งไม้เสนียดนะครับ ถือว่าดูง่ายจริงนะครับ ใต้ฐานตรงนี้การแต่ง ใต้ฐานถือว่าแต่งมาค่อนข้างจะดีนะครับ ตรงนี้รอยตำหนิเกิดจาก เกิดจากเขาใช้ไม้ไผ่จิ้มเนี่ยครับมันก็เลยเป็นรอยปูๆอย่างเงี้ยครับ แล้วก็รอยตัดช่อนี้ก็น่าจะอยู่บริเวณนี้ครับอาจจะผิดที่รูนี้พอดีนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ถ้าเราพลิกดูเห็นไหมที่แสงไหม รอยตัดช่อก็จะมีข้าวคิ้วติดบ้างบางส่วนนิดๆหน่อยๆนะครับก็จะมีครับ ถือว่าเป็นพระองค์หนึ่งพิจารณาง่ายนะครับทีนี้ผมจะใช้กล้องมาฉายดูโลหะนะครับ พระองค์นี้โลหะเห็นไหมครับ ดูง่ายมากๆเลยมีวันหน้าผิวที่อ่อนแก่นะครับ แล้วก็ผิวท่านไม่ราบเรียบเสมอกันเห็นไหมครับ มีคราบขี้ตะกันติดเต็มองค์มีคราบขี้เบ้าเกาะตามซอกส่วนลึก แล้วก็ยังมีเนื้อเกินด้วยนะครับพระองค์นี้ถือว่าดูง่ายมากๆคางนี่ไม่มีความคมมากนะครับ ถือว่าดูง่ายจริงนะครับเห็นไหมรอยแต่งไม้เสนียดนะครับ แล้วก็ยังมีคราบขี้เบ้าเกาะที่รอยแต่งอีกครั้งหนึ่งเห็นไหม ติดแน่นเลยครับพระองค์นี้ล้างไม่ออกนะรอยคราบขี้เบ้ายังไงก็ต้องมีนะครับ รอยแต่งไม้เสนียดนะครับด้านหลังเห็นไหมครับ พิมพ์พระเนี่ยถือว่าถอดได้คมชัดพอสมควรนะครับ ถือว่าดูง่ายองค์เนี่ยเห็นไหมคราบขี้เบ้าบริเวณหูยังเห็นเลยเห็นไหม เห็นไหมครับ ถือว่าดูง่ายมากครับ อ่า วรรณะผิวของท่านนะครับ นี่ครับโลหะเก่าต้องเป็นแบบนี้นะครับ เป็นพระที่พิจารณาง่ายนะครับ เห็นไหมครับ ดูง่ายจริงนะครับ ดูใต้ฐานครับ ใต้ฐานเนี่ย ถ้าเราก็ฉายกล้องเนี่ยจะดูเหมือนว่าแต่งอย่างจริงๆอ่ะเขาแต่งระเบียบเรียบร้อยมากๆนะครับ และรอยตำหนิจากหุ่นเทียนไหมก็เห็นคราบเขี้ยวติดอยู่เต็มเห็นไหมครับ ตามซอกเห็นไหมครับ คราบขี้เบ้าเห็นไหมครับ โอเคนะครับ พระองค์นี้เป็นพระอีกองค์หนึ่งที่พิจารณาง่ายนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบและอยากแบ่งปันผมก็ยินดีแบ่งให้ตามราคาที่แจ้งไปนะครับ มาดูองค์สุดท้ายของวันนี้นะครับ นี่ก็คือพิมพ์นิยมเศียรโต หน้าหนุ่มหรือหน้ากลมนะครับ เป็นพระอีกองค์หนึ่งที่ผมเช่ามาได้เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ เป็นพระที่ดูง่ายอีกองค์นะครับ ลักษณะหุ่นเทียนเนี่ยพระองค์นี้ถือว่าถอดหุ่นเทียนมาได้คมชัดพอสมควรนะครับ โดยเฉพาะด้านหลังเนี่ยถือว่าคมมากๆนะครับสำหรับพระองค์นี้เห็นไหมเป็นพระที่ดูง่ายมากครับ ใต้ฐานนะครับโห เบสิกเลยครับอย่างนี้ถือว่าดูง่ายจริงพลิกใต้ฐานนี่คือแท้เลยนะถ้าเห็นอย่างแบบนี้นี่คือแท้เลยส่วนใหญ่นะ แต่ว่าในการพิจารณาต้องพิจารณาที่พิมพ์พระก่อนนะพิมพ์พระต้องถูกก่อนนะครับ โอเคนะครับ มาเริ่มเลยครับ เริ่มจากลูกตาไหมครับลูกตาปูนจมูกรอบโด่งปากยิ้มแล้วก็คางแหลมคางมีความคมมากความคมนี่เกิดจากการแต่งด้วยไม้เสนียดนะครับ หรือจะว่าด้านนี้สี่เส้นด้านนี้ห้าเส้นนะครับ ลักษณะพระองค์นี้ที่จริงเป็นมือมือ มือตรงเนี้ยองค์นี้คือเป็นมือรองเห็นชัดเจนเลยเป็นพระอีกองค์ที่ติดชัดมากๆมือรองนะ ส่วนใหญ่พิมพ์นิยมเศียรโตกลมเนี่ยหรือหน้าหนุ่มเนี่ยมือตัวนี้ส่วนใหญ่เป็นมือตรงแต่องค์นี้เห็นเป็นมือรองชัดเจน ถือว่าเป็นพระองค์ที่พิจารณาง่ายนะครับโอเคนะครับ อืม เนี่ยครับเราแต่งไม้เสนียดนะแต่งมาได้คมๆเลยเห็นไหมครับ แล้วก็พระองค์นี้เห็นไหมคราบขี้เบ้าเนี่ยติดตามซอกส่วนลึกเต็มไปหมดเลยถือว่าเป็นพระองค์ที่พิจารณาง่ายนะครับ เนี่ยครับรอยประกบหุ่นเทียน แล้วก็รอยแต่งไม้เสนียดที่ ตามจุดหักต่างๆเนี่ย ถือว่าแต่งมาได้คมๆเลยเห็นไหมครับ เนี่ยครับริจวรสามเส้นเนี้ยที่ยืนยันว่าเป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกนะครับ แล้วก็เห็นไหมครับเนี่ยครับรอยแต่งไม้เสนียดเห็นไหมครับ แล้วรอยแต่งไม้เสนียดก็จะเห็นคราบขี้เบ้าติดอยู่เต็มนะครับ ขยายดูนะครับเนี่ยคมแล้วนะครับทีนี้ผมขยายดู เห็นไหมครับคราบขี้เบ้าติดตามที่ว่าแบบเขาแต่งไม้เสนียดถือคมนะครับแต่ก็ยังเห็นคราบขี้เบ้าอยู่บนที่รอยแต่งอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าการแต่งไม้เสนียดเขาจะแต่งที่หุ่นเทียนนะครับแล้วก็ไปพอกดินในใช่ไหมครับ ดินในนั้นแหละหลังจากไหม้นี่ก็จะเป็นคราบขี้เบ้าอย่างนี้ครับเกาะติดเห็นไหมครับ เห็นไหม วันหน้าโลหะผิวของท่านเมื่อเราขยายดู ผิวของท่านเนี่ยจะไม่ราบเรียบเสมอกันนะ ถึงเป็นพระสภาพเดิมผ่านการใช้มาน้อยก็ยังมีวรรณะอ่อนแข็งเห็นไหมครับ เห็นไหมครับถือว่าเป็นพระองค์ที่ดูง่ายมากๆเลยครับ โอเคนะครับ เนี่ยครับนี่คือรอยประกบหุ่นเทียนนะครับ นี่คือรอยประกบหุ่นเทียนและก็รอยแต่งไม้เสนียดถือว่าแต่งมาได้คมมากๆเลยนะครับ เป็นพระองค์หนึ่งพิจารณาง่ายมากนะครับ พระองค์นี้ส่วนตัวผมนะ ผมดูเหมือนพิมพ์นิยมเศียรโตหน้านิยมเลยนะครับแต่จริงๆเป็นพิมพ์นิยมเศียรโตหน้าหนุ่มเลยนะครับ เพราะว่ามีจุดพิจารณาอีกหลายจุดที่ไม่ใช่ ไม่ใช่หน้านิยมนะครับ เพราะว่าถ้าในหน้านิยมเนี่ยสามเส้นนี้ต้องรวบใช่ไหมหลังท่านต้องดูกองๆใช่ไหมครับแต่ตรงนี้หลังแอน ก็เลยตกเป็นพิมพ์นิยมเศียรโตกลมหรือหน้าหนุ่มแทนนะครับ เพราะลักษณะพิมพ์พระเนี่ยถ้าเทียบกับพิมพ์นิยมเศียรโตบาทนะครับ เห็นไหมครับลักษณะองค์พระจะเล็กกว่าเห็นไหมครับ แล้วก็ถ้าเทียบพิมพ์กับพิมพ์นิยมเศียรโตต้อเห็นไหมครับ ลักษณะองค์พระก็เล็กกว่าเหมือนกันนะครับพูดง่ายๆคือ ชุดพิมพ์นิยมเศียรโตเนี่ย องค์ที่เล็กที่สุดก็คือพิมพ์นิยมเศียรโตหน้านิยมนะครับรองลงมาก็คือหน้าหนุ่ม ส่วนพิมพ์นิยมเศียรโตบาทและก็พิมพ์นิยมเศียรโตต้อเนี่ยขนาดพระลักษณะหุ่นพระนี่จะเหมือนกัน แต่ว่าลักษณะริ้วเจียวด้านหลังจะไม่เหมือนกันนะครับโอเคนะครับ อันนี้เป็นการแยกพิมพ์นะครับถ้าเพื่อนผ่านพระมาพอสมควรเนี่ยจะเข้าใจครับ ผมนี่คือผ่านพระมาหลายองค์แล้วก็พยายามดูเทียบเคียงดูทำการบ้านนะครับช่วงแรกๆที่ตอนศึกษานะครับ พระองค์นี้ถือว่าสวยมากๆเลยนะครับเห็นไหมครับฐานพระนี่ก็ถือว่าดูง่ายมากทีนี้ผมจะมาขยายเพื่อนดูลักษณะโลหะนะครับ เห็นไหมครับโลหะพระองค์นี้ถือว่าดูง่ายมากเห็นไหมครับผิวท่านไม่ราบเรียบเสมอกันมีวรรณะอ่อนแก่ไหมครับ แล้วผิวท่านจะเป็นคลื่นๆแบบนี้ครับเห็นไหมครับโลหะเก่าถือว่าดูง่ายจริงๆนะครับ และลักษณะตำหนิจากหุ่นเทียนก็เห็นคราบขี้เถ้าติดอยู่เต็มนะครับ ลักษณะการแต่งไม้เสน่ห์นะแต่งมาได้คมๆเลย ถือว่าเป็นพระที่ดูง่ายมากเห็นไหมครับ ริ้วโจด้านหลังเนี่ยสามไอ้สามเส้นเนี่ย ถือว่าถอดได้คมจริงๆเลยนะครับ เป็นพระองค์หนึ่งที่พิจารณาง่ายนะครับสำหรับผมพระองค์นี้ ใต้ฐานนะครับเป็นเบสิกเลยไหมเห็นไหมครับรอยตัดช่อเห็นไหมครับ เห็นแต่ไม่พวกไม่ต้องพลิกหาแสงก็เห็นรอยตัดช่อเห็นไหมครับ แล้วก็มีรอยตำหนิจากหุ่นเทียนก็เห็นคราบขี้เถ้าติดอยู่เต็ม ลักษณะการแต่งตะไบใต้ฐานถือว่าแต่งมาได้ละเอียดจริงนะครับ พระองค์นี้ถือว่าเป็นพระที่สวยมากๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบและอยากแบ่งปันผมก็ยินดีแบ่งให้ตามราคาที่แจ้งไปนะครับในการพิจารณาพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกเนี่ยเริ่มเพื่อนๆเนี่ยแต่ละพิมพ์เนี่ยเพื่อนๆต้องจดจำพิมพ์ให้แม่นนะครับเพราะว่าพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกเนี่ย มีถึงสิบเอ็ดพิมพ์หลักนะครับแล้วก็แต่ละพิมพ์เนี่ยพิมพ์หลักเนี่ยเหมือน พิมพ์นิยมเศียรโตเนี่ยสามารถแยกย่อยออกได้สี่พิมพ์นะครับ แล้วก็พิมพ์นิยมเศียรโตเนี่ยสามารถแตกออกเป็นก็คือพวกเนื้อโลหะนะครับอาจจะเป็นหลายเนื้อโลหะด้วยนะครับ แล้วก็มีบางส่วนเนี่ยที่อาจารย์เชื้อได้นำ พิมพ์พระเนี่ยไปต่อโค้ดเพื่อทำเป็นชุดกรรมการก็มีส่วนใหญ่ก็จะเป็นชุดพิมพ์นิยมเศียรโตเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆถ้าว่าเพื่อนๆจับจดจำพิมพ์แม่นเนี่ยก็สามารถ ศึกษาและก็สามารถไป หาเช่าได้นะครับ ในราคาที่ไม่สูงนะถ้าเพื่อนเป็นพิมพ์พระนะครับ แต่พระส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเริ่มหายากแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้มีคนเก็บเยอะมากครับพระองค์นี้ ผมเป็นคนหนึ่งที่เช่ามาออกไปทุกวันนะโดยเฉพาะพระรูปหล่อหลวงเงินปืนแตกเนี่ยเมื่อก่อนผมได้มาเยอะในราคาที่ไม่สูงนะครับแต่ทุกวันนี้พระราคาสูงขึ้นมากนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงจังหวะที่ดีนะครับ เพราะช่วงนี้ราคาพระมันตกตกเยอะเยอะนะครับ ก็ถ้าเพื่อนชอบพระรุ่นนี้ก็สามารถหาเช่าบูชาเก็บได้นะครับ สุดท้ายนี้ขอให้เพื่อนๆเนี่ยได้พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตก ที่สภาพสวยกันทุกๆคนนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปดีๆแบบนี้ขอให้เพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆแบบนี้อีกนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ